สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งในช่วง sounddd
รีวิว
รีวิว
ท่านผู้ชมห่างหายไปนานไม่ใช่พวกเราหรอก นี่เลยเป็น product อีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดถึงมากๆ นั่นก็คือ Power Mixer นั่นเองฮะ ต้องถามว่าคนยุคใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ยังรู้จักอยู่หรือเปล่า
อื
นะ
ม
บางท่านก็ไม่รู้จักแล้วนะ
ครับผม
อธิบายสั้นๆนะผู้ชม
Power Amp กับ Mixer
รวมร่างกัน
อา
ผสมกันท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
เกิดเป็น power mixer นะมันออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับลำโพงที่เป็นประเภท
อือฮึ
passive หรือลำโพงที่ไม่มีแอมในตัวนะฮะอันนี้ผมหยิบยกมาเป็นตัวอย่างนะเป็นลำโพงของ
Passive อือฮึ
Behringer นะแต่ว่า Product Highlight ของเราในวันนี้อยู่ที่ Power Mixer เราอยู่กับสินค้าจากแบรนด์
YAMAHA ค่ะ เป็นรุ่น EMX5 นะคะ ตัวนี้ช่องเต็มไปหมดเลย กี่ channel กี่ input บ้างคะพี่ตัวนี้
มีกี่ Channel นะฮะพี่เทพฮะจำไม่ได้เลยแอบดู
12 Channel ครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชม 12 Channel EMX Series เนี่ยเขาจะมีรุ่นย่อยด้วยนะ เพื่อนๆเขาจะมี
อือฮึ
EMX 2 EMX 5 EMX 7 นะฮะ
อา ว้าว
ซึ่งก็แตกต่างกันออกไปในเรื่องของจำนวน Channel Input แล้วก็กำลังวัตต์นั่นเอง
อาถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมไม่ใช่เข้าใจว่าEMX 2 ที่2 Channel อ่ะอันนี้ใช้ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ
<laughs> จิ๋วมากนะ ตุ้มจิ๋วมาก
อารมณ์แบบ BM ไง Series 3 Series 5 Series 7 อะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
มันก็จะมีรุ่นย่อยลงไปนะฮะ
ครับ
ตัวนี้คือแบบมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างคะตัวนี้
ก็ดีคือมันรวมแอมไว้ในตัวแล้ว
ถูกต้องครับ
มันทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับลำโพงได้หลากหลายยี่ห้อท่านผู้ชม
ครับ
หลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ปกติแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอ mix ที่เป็น mix ใบก็คือไม่มีแอมไม่มีภาค
Mix ใบ้
power ในตัวเนี่ย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเลือกลำโพงที่เป็นประเภท Active หรือมีแอมในตัวแทนใช่ไหมฮะแต่เมื่อคราวนี้มันเป็น
Active
power mixer แล้วอ่ะ
อา
ฉันเป็นทั้ง mixer เป็นทั้ง amplifier อยากใช้ลำโพงอะไรก็ได้ขอเพียงแค่ว่าอยู่ในระยะครอบคลุมกำลังวัตต์ของมิกเซอร์เขา
ตัวนี้กำลังวัตต์เท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะฮะ 630 วัตต์คูณ 2 เป็น แอมป์แบบ คลาส D ครับ
ก็คือ630วัตต์ต่อข้างเลยนะ
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมก็ลำโพงที่จะเอามาใช้เนี่ยต่อข้างหนึ่งเนี่ยก็คือไม่เกิน630วัตต์
ครับ
เอาสัก600 500 600วัตต์เผื่อไว้นิดนึงนะฮะท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากจะใช้ข้างละ2ใบทำไงอ่ะ
ครับผมครับ ครับ ก็
คำนวณละคำนวณคณิตศาสตร์ละ
ถูกต้องครับ ต้องคำนวณครับ
ก็คือเอา630หาร
ประมาณนั้น
2 แย่ละเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย315 วัตต์ก็ตีซะว่า300วัตต์ต่อใบ
315 ครับผมครับ
ก็ถ้าเกิดเราใช้ลำโพงที่มีกำลังขับประมาณไม่เกิน300วัตต์ต่อใบจะใช้ได้สูงสุดถึง
4 ใบ
จะโฟใช่ไหมเนี่ยจุดทางท่านผู้ชม <laughs> เอาละนะนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือข้อดีของ power mixer ข้อดีอีกอย่างเนี่ยต้องพูดอย่างนี้บอกว่าบางคนเขาจะบอกว่าทุกวันนี้ใช้เป็นลำโพง Active อะสะดวกสุดแล้วจริงท่านผู้ชมไม่เถียงหรอกเพียงแต่แบบว่าถ้าคนที่ทำงานสังเกตนะ
ครับ
คนที่เป็น rental อะทำเครื่องเช่าอะ คือใช้ลำโพงที่เป็นลำโพง passive หมดลำโพงใบ้หมด
Passive ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่เพราะว่าอะไรเขา control จากส่วนกลาง
อือฮึ
คือเขาลากลำโพงเอาลำโพงเนี่ยไปวางไว้กลางแจ้งกลางแดดใช่ไหมฮะพื้นที่เราเปิดโล่งพื้นที่จัดงานเนี่ย
อา ครับ
คือลากแค่สายสัญญาณลากไปเลย
คือสายลำโพงไป
ลากสายลำโพงไปเลยอย่างเดียวเพราะมันไปทั้งสัญญาณแล้วก็ไฟด้วย
ครับ อือฮึ
คือ power ไปด้วยท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าเกิดเป็นลำโพง active เป็นไงโอ้โหต้องจ่ายไฟไปด้วยต้องลากสายไฟไปด้วย
ต้องมีสายไฟด้วย
จ่ายสัญญาณไปด้วย
ทีนี้เวลาฟ้าฝนมาก็ต้องระมัดระวังครับผม
อ๋อถูกต้องท่านผู้ชมนะฮะพอมีเรื่องของไฟฟ้าอะไรเข้ามาแบบนี้ท่านผู้ชมทีนี้คือมันต้องมองว่าวัตถุประสงค์การใช้งานของเราเป็นแบบไหน
ครับ อือฮึ
นะฮะและด้วยเหตุผลนี้แหละมันทำให้ power mixer เนี่ยยังคงขายดีอยู่จนถึงปัจจุบันเพราะว่า
ค่ะ
วัตถุประสงค์การใช้งานของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไป
ถูกต้องครับ
ขอถามจุดหนึ่งนะคะเห็นไฟส้มๆตรงนี้ค่ะคือปุ่มอะไรเหรอคะตรงนี้
อ๋อนี่คืออยากรู้จุดเล็กจุดน้อยท่านผู้ชมอันนี้ก็เขียนว่า
อาครับผม
feedback suppressor คือมันเป็นฟังก์ชันที่แบบว่ากดทีเดียวได้เลยก็คือช่วยในเรื่องของการลดเสียงหวีดเสียงหอนท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ใช้คำว่าลดนะ
ลดนะไม่ใช่ว่าตัดนะครับครับผม
ไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะ
งั้นขอถามต่อเลยนะคะ
ครับ
ปุ่มอื่นๆมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างคะพี่
ท่านผู้ชมเราอธิบายกันแบบรวดเร็วเลย
ครับ
ภาคสีเขียวๆเนี่ยมันคือเรื่องของ EQ
ข้างบน
เข้ามาดูใกล้ๆไหมฮะทีมงานฮะ สีเขียวๆเนี่ยอ่ะค่อยๆไม่เป็นไรสีเขียวๆนี่คือเรื่องของ EQ แน่นอนแบ่งออกเป็น3ย่าน
ครับ
แหลมกลางและก็เบสท่านผู้ชมเห็นไหมก็จะเขียนอยู่เนี่ย
อืม
High Mid แล้วก็ Low เขามี aux นี่มี aux 1มี aux 2ซึ่ง aux 2ผูกพันกับเอฟเฟกต์ท่านผู้ชม aux 1 aux 2เนี่ยมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม1 2 1 2เห็นไหมฮะเนี่ยปล่อยไว้ตรงนี้ข้อดีของ EMX Series นี่ตัวนี้ EMX5 เขามี ปุ่ม Monitor EQ ด้วยนะถ้าเราใช้ aux ไปทำ Monitor เนี่ยนะฮะเอาไว้ฟังเสียง Monitor นักดนตรีนักร้องบนเวทีเนี่ย กดปุ่มนี้ปั๊บเขาจะ EQ ให้เหมาะกับลำโพงมอนิเตอร์โดยเฉพาะเลยท่านผู้ชมฮะ
ว้าวดีมาก
ปุ่มเดียวเลยง่ายๆเลย
ครับ
อืม
ที่เหลือเป็นอะไรเป็น volume แทน fader ที่สไลด์ฟุดฟัดฟุดฟัดท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ให้คอมเพรสเซอร์คือการบีบอัดสัญญาณเสียง compress เสียงหน่อยในกรณีที่เราแบบว่า จะ compress เสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีนะครับ input กลองเข้ามาให้มันกระชับกระชับแน่นๆหน่อยนะฮะ
อืม ให้มันเนียนให้มันเนียน
ให้มันเนียนท่านผู้ชมนะ
ครับ
ที่เหลือก็ทั่วไปแหละก็จะเป็นเรื่องการ select สัญญาณ mic line นะครับการตัด
อ้อ
low cut หรือ high pass filter ตัดอยู่ที่ 80 เฮิร์ตซ์นะฮะ ช่องก็เป็นเนี่ยเท่าไหร่ combo ไป 1 2 3 4 นี่แล้วตอนที่ผมเล่นดนตรีท่านผู้ชม Channel 4 ผม input กีตาร์ Channel 4 เพราะอะไรเพราะว่าเขามีช่อง High C อยู่ท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ
เหมาะสำหรับกีตาร์โดยเฉพาะเลย
ก็จะ match impedance เนาะ
อย่างที่บอกไปท่านผู้ชมผมเล่นคนเดียวนะผมก็มาอัดกีตาร์ทีหลังอะตามเข้าไปอัดผ่านตัว
อ๋อ
Yamaha นี่แหละ
ค่ะ
นะครับที่เหลือก็ไม่มีเลยท่านผู้ชมเป็นภาพรวมนะ
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะเห็นว่าตัวนี้มีเอฟเฟกต์รูปแบบเสียงด้วยใช่ไหมคะ
มีครับเขาเรียกว่าเป็น Effect Preset ก็คือ
อืม เนี่ย
มี Effect เนี่ย
X
SPX Digital Multi Effect Processor คือเป็น
ค่ะ
Effect มาตรฐานของ YAMAHA ไปแล้วล่ะ มีสูงสุดถึง 24 Preset ท่านผู้ชม
ครับ
นี่
อืม
24 Preset
ค่ะ
ตอนที่ผมร้องเพลงเนี่ย เล่นดนตรีกันเมื่อสักครู่ผมใช้แค่ Preset 1 นะ Preset 1 ก็คือ Reverb Hall ท่านผู้ชม Reverb Hall
ครับ
นะฮะ แค่นี้ก็เสียงดีแล้วท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ ตรงนี้ก็เป็นอะไร Volume Control Auxiliary เป็นสีแดงนี่เป็น Master แล้วก็นี่เป็น Master EQ ที่เป็น One Knob ปรับด้วยปุ่มเดียวท่านผู้ชม จะออกเป็นแนวการปรับโทนท่านผู้ชม
จุดดีของ YAMAHA เลยเนี่ย
ยังไงพี่
One Knob นี่แหละ
มันง่ายมันง่าย
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้พูดถึงไฮไลท์ของการเป็น power mixer เนี่ย
ครับ
มันอยู่ด้านหลัง
เนี่ย
ต้องหมุนแล้วล่ะ ต้องหมุนให้ดูก่อน
ครับครับ
คือมันจ่ายสัญญาณนะครับ แล้วก็จ่ายไฟด้วย
หมุน power mixer หรือหมุนตัวผม
หมุน power mix ดีกว่านะครับ
อ๋อ โอเคครับ
หมุน power mix ดีกว่า ให้ดูหน่อยนี่ประมาณนี้แล้วกันทีมงานมาดูใกล้ๆเลย นี่ฮะท่านผู้ชมฮะไฮไลท์ของ power mixer เห็นไหม เขาจะใช้ปลั๊กแจ็คกันรูปแบบของ Speakon ซึ่งมันแบบแน่นหนาถาวรนะท่านผู้ชมนะ ใส่เข้าไปแล้วก็บิดนะเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเขาจ่ายไฟจ่าย
อืม ครับ
power ไปพร้อมสัญญาณเลยนะครับ นี่เป็นด้านหลังของเขาครับผม ขยับมาด้านข้างเลยแล้วกันนะฮะ ด้านข้างเลยเนี่ย เห็นไหมมือจับขนาดใหญ่ท่านผู้ชม วาง mix ทำให้แบบเนี่ยปรับง่ายนะฮะ
อืม
แล้วก็จับยกไปยกมาง่ายท่านผู้ชม จะถอดใส่ปีก
ง่าย
rack ก็ได้นะ
ครับ
แต่มันเป็น option แหละต้องซื้อเพิ่ม
ครับผม
แถมให้นิดนึงท่านผู้ชมฮะ มันอยู่ฝั่งน้องสายฟ้าเนี่ยผมเอื้อมไปไม่ถึงนะ ติดพุงท่านผู้ชม ตรงเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของ LED พีเตอร์ที่แสดงสัญญาณของระดับเสียงท่านผู้ชม อันนี้ไฟ phantom จ่าย phantom ได้ตั้งแต่ช่อง 1 ไปจนถึงช่อง 12 นี่
โอ้
Amplifier Mode เราจะจ่ายไฟจ่ายภาค power ไปที่ช่อง Speakon หรือจ่ายไปที่ aux ก็ทำได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ต้อง select ให้ดีนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟเตือนสีแดงๆเนี่ย protection นะฮะของแต่ละ channel limit สัญญาณก็คือเตือนสัญญาณ peak สัญญาณคลิปนั่นเองท่านผู้ชมเขาก็ limit เอาไว้นะฮะ อันนี้ก็เป็นการ mute อันนี้กดได้ mute ช่อง channel ที่1ถึง8เลยท่านผู้ชมฮะนี่ประมาณนี้แล้วกันครับผมครบถ้วน เอาละฮะครบถ้วนกระบวนความแล้วน้องสายฟ้ามีคำถามอะไรเพิ่มไหมหรือเราไปต่อกันจุดไหนดีครับ
ค่ะเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องราคาตัวนี้ดีกว่า
อืม
ครับผม
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะราคาโปรโมชั่นเพียง 33,300 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่สนใจ
โอ้ เล็กสวย
ท่านผู้ชมก็คือ 30,000 กว่าบาทสำหรับ EMX5 Power Mixer 12 Channel กำลังขับ
ค่ะ
600 กว่าวัตต์นะ ผมว่าก็โอเคอยู่นะทุกวันนี้ท่านผู้ชม
ฟีเจอร์ฟังก์ชันเยอะ
คือในสต็อกเรามีเยอะนะ เพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะ
ครับ
ท่านผู้ชมตัวนี้ใช้ได้เลยทีเดียว และผลลัพธ์อย่างที่เราทดสอบกันไป ผมเล่นดนตรีเหมือนเดิมท่านผู้ชมผมบันทึกด้วยการเอาสัญญาณจากออกออกมา
อ่ะ ครับ
ว่าคุณภาพเสียงที่ออกมาเป็นอย่างไร ปรับง่ายๆแบบนี้แหละ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์แค่ Reverb Hall นะฮะเสียงดีทีเดียว
เสียงดี
ท่านผู้ชม
ครับ
หลายปีก่อนผมก็รีวิวไม่เคยทดสอบดนตรีสดเลยเพิ่งมีโอกาสตรงนี้แหละ
ทีมงานครบละ
ครับผมแน่นอนนะครับว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะเรียนเชิญทดสอบได้ที่ช็อปหน้าร้านของเราท่านผู้ชมสำหรับ Power Mixer ใครจะหิ้วลำโพงของท่านมาก็ไม่ว่านะ
ครับ
หลายท่านทำแบบนี้นะ
ลองมา match ดูฮะ
เอาลำโพงมาลอง match ดูว่าเสียงออกมาเป็นยังไงโทนมาเป็นยังไงขับแล้วเต็มดีหรือเปล่าท่านผู้ชมนะฮะหรือในเบื้องต้นครับเข้าไปเยี่ยมชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่
ครับ
www.sounddd.shop นั่นเองครับผม
หลังจากชมวิดีโอนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะคะ
ครับ
เน้นย้ำกันทุกครั้งนะคะ ซื้อเครื่องเสียงดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆ มีที่นี่ที่เดียวที่
sounddd.shop
sounddd.shop
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ